ในวาระที่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ใกล้จะมาถึงกิจการงานใดๆที่ท่านกระทำไว้ ยังไม่สำเร็จยังค้างค้างอยู่ ขอให้พลันสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี โดยไม่มีอุปสรรคอันตรายทุกประการ สิ่งใดที่ท่านต้องการท่านปรารถนา ที่เป็นไปโดยชอบ ประกอบด้วยธรรมขอสิ่งนั้นๆจงพลังพลันสำเร็จลุล่วงสมประสงค์แม้โรคภัยไข้เจ็บความทุกข์ความยากความลำบากตรากตรำที่กำลังคุกคามท่านอยู่ก็ขอให้พลันหายไปพลันสงบระงับไป ความชั่วความเลวร้ายสิ่งที่ไม่ดีไม่งาม ทั้งหลายขอจงสูญสิ้นไป ขออย่าให้กลับมาอย่าใกล้ชิดอย่าให้มีขึ้นอีกความร้อนรุ่มกลุ้มใจซึ่งเกิดทั้งภายในและภายนอก ทำให้จิตเล่าร้อนกระสับกระส่ายกระวนกระวายขอให้สงบระงับดับไป ถึงความเย็นใจ สบายใจขอให้ท่านเริ่มชีวิตใหม่สร้างสรรค์ความสำเร็จใหม่ ประสบโชคประสบชัยใหม่ ประประสบลาภยศสรรเสริญสุขทุกประการ ถึงความสุขสวัสดีตลอดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ทุกประการขอเจริญพร